Foodplanet ร่วมกับ ทีมงานป้าสั่งย่าสอน เสนอ สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ อาหารไทยในวรรณคดี สนับสนุนโดย โครงการบ้าน The Touch จักรยาน แอล เอ Bicycle สตาร์มานใส่ใจทุกรายละเอียดงานครัว รองเท้าแพน สายการบิน แอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้ ห้าสิบ ปีโตโยต้าร่วมทางตลอดมาเคียงข้างตลอดไป เอ เจ ดี วี ดี พระเอกตัวจริง
หอมจัง ต้องก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่สนใจในการอ่านเรื่องราววรรณคดีไทย ต้องรู้สึกว่าการได้อ่านเรื่องราวเก่าๆทำให้เราได้รู้อะไรหลายๆเรื่องในอดีต เหมือนกับเราได้รู้ในสิ่งที่บรรพบุรุษเราได้ใช้ภูมิปัญญาคิดค้นและสร้างสรรค์ประพันธ์ไว้ผ่านตัวอักษร กาบเหเรือชมเครื่องคาวหวาน เป็นกาบเหเรือที่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงพระราชนิพนธ์ไว้ ซึ่งพรรณนาเกี่ยวกับอาหารคาวหวานในวังโดยใช้การบรรยายเนื้อหาเยี่ยงนิราศ คือการรำพึงรำพันถึงนางอันเป็นที่รัก โดยนำเอาชื่ออาหาร ลักษณะ ส่วนประกอบ หรือความสัมพันธ์มาเชื่อมโยงเข้ากับการรำพึงรำพัน อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง พระองค์ทรงปรีชาสามารถมากจริงๆ กาบเหชมเครื่องคาวหวาน ยังเป็นวรรณคดีที่มุ่งเน้นความงดงามไพเราะของวรรณคดี มีการใช้โวหารและภาษาที่สละสลวย ตลอดจนการอุปมาเพื่อสื่อถึงรสชาติและฝีมือในการปรุงอาหารของนางอันเป็นที่รัก อืม สมัยก่อนมีการนำเรื่องราวและความรู้สึกมาถ่ายทอดออกมาเป็นบทประพันธ์ แม้แต่อาหารก็สามารถถ่ายทอดออกมาเป็นบทประพันธ์ได้อย่างสวยงาม ภาษาก็สละสลวย ควรค่าแก่การรักษา อืม อาหารในหนังสือเนี่ยก็มีมานานมากละ แต่เอ๊ะ บางอย่างก็เคยได้ยินชื่อ แต่บางอย่างก็ไม่เคยได้ยิน แกงมัสมั่นไก่เหรอ มัสมั่นแกงแก้วตา หอมยี่หร่ารสร้อนแรง ชายใดได้กลืนแกง แรงอยากให้ใฝ่ฝันหา ในสมัยนี้แกงมัสมั่นไก่ก็ยังมีอยู่นี่ อืม อยากรู้จริงๆเลยว่าเขาทำกันยังไง ลองหาวิธีทำในอินเทอร์เน็ตดีกว่า แกงมัสมั่นไก่ น่าสนใจจัง เข้าไปดูดีกว่า แกงมัสมั่นนี้มีต้นกำเนิดมาจากเปอร์เซีย โดยแขกเจ้าเซน ซึ่งเข้ามาค้าขายในสมัยพระนารายณ์มหาราช เป็นแกงที่นิยมรับประทานสำหรับผู้ที่ชอบกลิ่นของเครื่องเทศที่โดดเด่น นอกจากนี้ แกงมัสมั่นไก่ยังได้รับการโหวตจากชาติต่างๆ ให้เป็นสุดยอดอาหารไทย เป็นเมนูอาหารอร่อยที่สุดอันดับหนึ่งของโลกจาก ห้าสิบ อันดับเมนูอาหาร จากการจัดอันดับของเว็บไซต์ ซี เอ็น เอ็น Go ว้าว อาหารไทยในวรรณคดีของเราเนี่ยโด่งดังมากมายไปไกลทั่วโลกจริงๆ อืม ว่าแล้วก็อยากทานแล้วล่ะสิ อืม แต่ถ้าจะไปซื้อเนี่ย ก็คงจะไม่เหมือนต้นตำรับซะทีเดียว แต่ว่าถ้าจะมาทำเอง อืม ก็ไม่มั่นใจว่าจะอร่อยหรือเปล่า ทำยังไงดีนะ ถึงจะได้รู้ว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาทำอาหารกันยังไง อืม อุ๊ย รู้สึกหิวแล้วอะ ลงหาอะไรทานดีกว่า เอ๊ะที่นี่ที่ไหนนะ